หากมองหาตึกติดถนนใหญ่ ทำเลการค้าพร้อมที่จอดรถ ริมถนนจตุโชติต้องห้ามพลาดตึกนี้นะคะ ที่ตั้ง ถนนจตุโชติแขวงอเงิน เขตสายไหม กรุงเทพมหานคร อาคารพาณิชย์สองคูหา สามชั้นครึ่ง พร้อมดาดฟ้า เนื้อที่รวม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อย ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยเยอะ สามารถดัดแปลงได้ตามใจชอบ จอดรถหน้าบ้านได้ ห้า คัน หน้ากว้าง สิบเอ็ดจุดห้า เมตร ลึก สิบหก เมตร หน้าบ้านหันทิศเหนือ สอง ห้องโถงใหญ่ แปด ห้องอเนกประสงค์ สาม ห้องเก็บของ สาม ห้องครัว แอร์ สิบ ตัว สอง ซุ้มนั่งชิลบนดาดฟ้า ติดถนนใหญ่ เหมาะเปิดร้านค้าได้ทุกประเภท โฮสเทล สปา คลินิก ร้านแว่นตา หรืออื่นๆ ทำเลพลุกพล่าน ค้าขายได้ตลอดปี สามารถทำโฮมออฟฟิศพร้อมพื้นที่โกดัง ทำเลคึกคัก หากลงทุนซื้อเก็บสามารถปล่อยเช่าได้ตลอด สถานที่สำคัญใกล้เคียง สายไหมอเวนิว บิ๊กซีฟู้ดเพลสสุขาภิบาล ห้า ตลาดวงศกร ตลาดอเงิน บิ๊กซีมาร์เก็ตสายไหม โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย เวสเทิร์นยูนิเวอร์ซิตี้ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม โรงพยาบาล ซี จี เอช สายไหม โรงพยาบาลสินแพทย์ โรงพยาบาล ซี จี เอช พหลโยธิน โรงพยาบาลภูมิพล โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ การเดินทางสะดวก ใกล้ทางด่วนฉลองรัชเชื่อมต่อถนนรามอินทรา ถนนเกษตรนวมินทร์ ถนนประดิษฐ์มนูธรรม และวงแหวนกาญจนาภิเษก อยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีวัชรพล อย่าพลาดที่จะจับจองทรัพย์สินติดถนนใหญ่ ราคาดีตึกนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ คุณลี ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า แปด สี่ ห้า แปด สี่ ไลน์ ไอ ดี เอ แอล อี อี ศูนย์ หก ศูนย์ หก ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอช property investor